14ปีแห่งการรอคอยประเทศติมอร์เลสเตเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนอย่างเป็นทางการในวันที่ส6ตุลา2 0 0 5ในกล่องประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่47ที่นครหลวงกวัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ผู้นำอาเซียน1ิประเทศได้ห่วมลงนามประกาศหับโฮมประเทศติร์เลสเตเป็นประเทศสมาชิกที่1ิของกลุ่มอาเซียนหลังจากทีติร์เลสเตต้องผ่านความขัดแย้งและต่อสู้เพื่อให้ได้เอกราชยังเป็นทางการในปี2002นายกรัฐมนตรีซานานากุสเมาได้กล่าวด้วยความภูมิใจว่าเมื่อนี้ประวัติศาสตร์ได้กําเนิดขึ้นเป็นการยืนยันที่มีพลังถึงการเดินทางที่เต็มไปด้วยความมุ่งมัน่นและความหวังของชซาติร์เลสเต การเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนสำคัญต่อติมอร์เลสเตเนื่องจากติมอร์เป็นประเทศขนาดน้อยมีประชากรเพียง1.4ล้านคนแต่เมื่อเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนคาดว่าจะสามารถเข้าถึงซุมโซนเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ซึ่งมีประชากรรวมกันเชิงพ80ห้อยแปล้านคนและมีเศรษฐกิจรวมมูลค่า3.8ล้านล้านดอลลา,ารา์สหรัฐที่จะเปิดประตูให้ติมอร์เข้าเชิงข้อตกลงการค้าเสรีโอกาสในการลงทุนการศึกษาเศรษฐกิจดิจิตอลและตลาดขนาดใหญ่ในภาคพื้นได้อย่างเต็มที่พร้อมนี้นายกัฐมธรรมมาเลเซียซึ่งเป็นประธานอาเซียนวาละปัจจุบันยืนยันว่าการเข้าเป็นสมาชิกข,ของติมอร์เลสเตจะช่วยเติมเต็มครอบครัวอาเซียน และขอแสดงความยินดีกับประเทศติมอร์เลสเต้ด้วยท้ายนี้ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครป์เพื่อบอกภาดข่าวสารดีๆจากพวกเฮาา Target Magazine